ทำไมอาชีพหมอลำจึงถูกด้อยค่า และมองว่าเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง ไม่มีการศึกษา แม้ว่าอาชีพหมอลำจะเป็นศิลปะการแสดงที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม สร้างความบันเทิง และเป็นที่รักของผู้คนจำนวนมาก แต่ในความเป็นจริงนั้นก็ต้องยอมรับนะคะว่า คนในวงการนี้ส่วนใหญ่ เขาไม่ได้มีการศึกษาที่สูง แม้การศึกษาจะไม่สูงนะคะ แต่ในทุกๆอาชีพ ต่างก็มีคุณค่า มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ ยิ่งทุกวันนี้องค์ประกอบของหมอลำได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในงานศิลปะแขนงอื่นๆ ทำให้หมอลำเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ ในการขับเคลื่อนวงการบันเทิงและศิลปะของไทย ให้มีความหลากหลายและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ จะดีแค่ไหนคะ ถ้าในวันนี้อาชีพหมอลำได้รับการการันตีในอาชีพ ได้รับคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งเป็นการรับรองจากหน่วยงานภาครัฐ รายการที่นี่มืออาชีพ โดยสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ วันนี้เพิ่งพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของวงหมอลำ อีสานนครศิลป์ค่ะ ซึ่งมีแนวคิดและความพยายามที่จะพิสูจน์ทำให้เห็นว่าอาชีพที่เรียกว่าหมอลำ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีตัวตนในสังคม และคนในอาชีพนี้ก็มีความรู้และความสามารถมากกว่าที่คนทั่วไปเห็น ความพยายามนี้จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และจะส่งผลดีต่อคนในวงการอาชีพหมอลำอย่างไร ไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ
ตอนแรกเลยเนี่ยไม่รู้จักหมอลำเลย จนเมื่อ สี่ ปีที่แล้วมีโอกาสได้ไปรู้จักหมอลำเสียงอีสานนะครับของคุณแม่นกน้อยอุไรพรแล้วก็ได้ดูหมอลำครั้งแรกวันนั้นเลย ถามว่าพอดูปุ๊บเนี่ยในหัวที่เราเคยได้ยินมาว่างานวัดเสียงดังตีกันเนี่ยมันไม่ใช่เลย มันมีข้อดีที่จะสามารถทำให้กลายเป็นสิ่งที่ชูวัฒนธรรมของประเทศไทยได้เลย ผมก็เลยตั้งเป้าหมายกับตัวเองเลยว่าอยากจะผลักดันหมอลำเนี่ยให้กลายเป็นวัฒนธรรมของไทยให้ได้ เพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ใช้คำว่ามันชัดเจนมากในเรื่องของดนตรีและท่วงทำนองในการร้อง ซึ่งไม่สามารถก๊อปปี้ได้ ก่อนที่จะเข้าไปในวงการหมอลำผมรู้จักหมอลำมาสี่ปีเนาะผมเองเป็นคนภาคกลางก่อนไปก็นิยามคำว่าหมอลำคืองานวัดเสียงดังแล้วก็ตีกันก็เป็นแนวลบหมดเลยเนาะมันดูเหมือนเอ่อขาดการศึกษาดูด้อยค่าว่าเต้นกินลำกินส่วนใหญ่เลยก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าบางคนไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะฮะจบป สี่ บ้างจบป หก บ้างจบม สาม บ้างที่มาอยู่ในวงหมอลำเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพ่อแม่มองว่าดีกว่าทำนาอยู่ที่บ้านแล้วส่งมาอยู่วงหมอลำเนี่ยอย่างน้อยมีอาชีพแต่ปัจจุบันนี้ก็ถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นยิ่งช่วงหลังโควิดมานี้นะฮะการสร้างเม็ดเงินจากการเป็นศิลปินเนี่ยทำให้ครอบครัวของชาวนาหรือคนอีสานเรียกว่า ลูกหลานที่อยู่ในวงหมอลำส่งเสียไม่ว่าจะเป็นการไปไถนาหรือซื้อที่นาเพิ่มสร้างบ้านสร้างอาชีพให้กับทางบ้านเขาเพิ่มขึ้นมันเลยทำให้มุมมองอันนี้เริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหมอลำเนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัวที่ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น นั่นหมายความว่าครอบครัวหนึ่งทำหนึ่งวงอย่างเช่นระเบียบหนึ่งวงปฐมหนึ่งวงใช่ไหมฮะเสียงอีสานหนึ่งวงอย่างเงี้ยทุกอย่างเป็นครอบครัวหมดแล้วก็สำคัญที่สุดคือการมาอยู่วงหมอลำเนี่ยจะต้องอยู่ทุกวัน นั่นหมายความว่าการเดินสายของวงหมอลำครับมีงานทุกวันไม่มีการขาดลามาสายเขาต้องไปกับวงทุกวันมันเลยทำให้กลุ่มคนที่ใช้คำว่าที่เรียนมหาลัยหรือมีอาชีพอื่นอยู่แล้วเนี่ยที่จะเข้ามาตรงนี้ยากแต่สิ่งนี้ผมเข้าไปคุกคีกับวงหมอลำเนี่ยเลยทำให้ผมมองเห็นว่ามันยังมีกลุ่มคนอีกนะที่เขาแบบต้องเรียนเป็นข้าราชการเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยอยากให้เป็นแต่ใจเขาเนี่ยเขาอยากเป็นหมอลำผมก็เลยเห็นช่องว่างตรงนี้ทำเป็นเวทีขึ้นมาให้กับบุคคลที่มีงานประจำอยู่แล้วหรือเรียนอยู่มหาลัยอย่างเงี้ยแล้วอยากมีวันหยุดมาขึ้นเวทีมาลองทดลองงานกับการเป็นหมอลำเนี่ยก็คืออีสานนครศรีของผมที่ทุกวันนี้เด็กรุ่นใหม่ที่เป็นเจนใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จบปริญญาตรีซะส่วนใหญ่ที่เป็นศิลปินนะฮะโอกาสและประโยชน์ที่อยู่ในวงหมอลำเนี่ยมันเห็นตั้งแต่การที่อยู่ในวงหมอลำแล้วครับแม้แต่ในภูมิภาคของคนอีสานเองดังนั้นการที่เข้ามาอยู่วงหมอลำเนี่ยทำให้เขามีอาชีพที่มั่นคงเพราะหนึ่งฤดูกาลเนี่ยสองร้อยห้าสิบวันที่เขาทำงานและอีกสองเดือนที่เขาต้องฝึกอยู่ในวงก็มีเบี้ยเลี้ยงให้มีที่พักให้ทั้งหมดดังนั้นเงินที่เขาเหลือเนี่ยเขาส่งเสียให้พ่อแม่เขาไปไถที่นาหรือไปซื้อทองซื้อมอเตอร์ไซค์ทำบ้านหรือทำอาชีพให้พ่อแม่เขาได้สร้างความภาคภูมิใจสามารถที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ ทุกๆ ครั้งที่เวลาไปต่างประเทศหรือทุกๆ ครั้งที่คนพูดถึงว่าทำนองบลูเนี่ยเป็นของคนประเทศนี้เลเก้ของประเทศนี้คือทุกประเทศเขาจะมี ดี เอ็น เอ ที่มันชัดเจนในความเป็นวัฒนธรรมของเขาแล้วพอหันกลับมาแล้วไทยล่ะไทยวัฒนธรรมที่มันชัดที่คนต่างชาติยอมรับว่าฟังขึ้นมาปุ๊บแล้วรู้เลยเป็นไทยเนี่ยมันคืออะไรทีนี้พอมานั่งดูผมว่าหมอลำเนี่ยหรือดนตรีอีสานหรือดนตรีพื้นถิ่นอีสานเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นอย่างนั้นได้เลยสามารถที่จะทำให้มันเกิดเป็นกระดูกสันหลังของวัฒนธรรมไทยได้เลยนะฮะสมมุติว่าถ้าเกิดจะบอกว่าให้วัฒนธรรมไทยเราเป็น Soft Power แล้วสู่ global ผมว่าหมอลำเนี่ยเป็นยานพาหนะที่สามารถจะบรรทุกทั้งลิเกตะลุงพื้นถิ่นอีกสี่ภาคเนี่ยไปพร้อมกันได้เลยเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องมาพัฒนาเรื่องคุณวุฒิวิชาชีพเมื่อไหร่ที่เราอยากจะไปสู่สากลเราต้องเข้าไปอยู่ในระบบที่สากลยอมรับได้เช่นสมมุติว่าเราจะไปทำการแสดงหมอลำนี้ที่นิวยอร์กการขอวีซ่าการที่จะไปแสดงโดยการเป็นหมอลำมืออาชีพมันไม่มีใบตัวนี้เป็นการันตีรับรองเขาจะเชื่อเราได้อย่างไรว่าคนนี้คือหมอลำเป็นมืออาชีพเราพูดกันเองในประเทศไทยเราเข้าใจได้แต่คนที่ไม่ใช่คนไทยหรือคนสากลทั่วไปเขาต้องมีใบที่มันยอมรับกันทั่วโลกแล้วยิ่งสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยยอมรับทั้งหมดแปดสิบกว่าประเทศทั่วโลกอันนี้คือจุดสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะผลักดันให้หมอลำเนี่ยสู่ global เราเลยต้องปรับพื้นฐานตรงนี้ทั้งหมดก่อนทั้งการศึกษาและก็คุณวุฒิวิชาชีพ เบื้องต้นเลยเนี่ยที่เพิ่งผ่านไปที่ไปคุยที่ประชุมกันทั้งหมดมาเนี่ยที่จะให้ผ่านมีสามอาชีพก็คือศิลปินหมอลำนักดนตรีพื้นบ้านและก็แดนเซอร์อันนี้คือสามอาชีพที่ทำให้เสร็จภายในเจ็ดเดือนนี้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยสถาบันคุณวุฒิเนี่ยมีอยู่แล้วก็คือในเรื่องของบุคลากรที่ทำแสงสีเสียงซึ่งก็ต้องใช้ในวงการหมอลำและช่างแต่งหน้าช่างตัดชุด อันนี้มีอยู่แล้วสามอาชีพถ้าเกิดเสร็จอีกสามก็จะกลายเป็นหกอาชีพก็แทบจะครอบคลุมกับวงการหมอลำทั้งหมดแล้วครับถ้าถามวันนี้อยากจะให้เกิดอะไรขึ้นกับวงการหมอลำถ้าคนทั่วโลกทุกวันนี้คุ้นลิ้นกับน้ำปลาร้าของเราแล้ววันนี้ผมอยากจะเสิร์ฟอีกสักอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนทั่วโลกเนี่ยคุ้นหูกับหมอลำของเราครับผม หมอลำคือความสนุกความม่วนนั่นแหละแล้วก็มีดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเสียงพิณเสียงแคนเนาะแต่เหนืออื่นใดคือแก่นของคนอีสานหรือความรักบ้านเกิดอะที่มันเหนียวแน่นเหมือนปั้นข้าวเหนียวอย่างนั้นเลยครับอันนี้คือจากที่ผมไปสัมผัสมานะผมถึงพยายามผลักดันเรื่องนี้ให้ผ่านให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ไปเผยแพร่ความเป็นไทยให้คนทั้งทั่วโลกได้เห็นที่นี่มืออาชีพ
หมอลำจากเวทีบ้านๆสู่มาตรฐานเวทีโลก คือหนึ่งใน Soft Power ไทยนะคะที่เราภาคภูมิใจ จากหมอลำในอดีตเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นเพียงศิลปะพื้นบ้าน แต่ปัจจุบันน่ะหมอลำเรียกว่าได้มีการพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตและสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้ หมอลำคืออาชีพที่ต้องใช้ทักษะสูง ไม่ใช่แค่การแสดง แต่หมายถึงทั้งวงที่ประกอบด้วยทั้งช่างแสงสีเสียงศิลปะการแสดงที่จะรวมเป็นวงหมอลำ ดังนั้นหมอลำจะเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มค่าตัว และสร้างเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศได้ค่ะ Soft Power ที่แข็งแกร่งต้องมาจากรากฐานที่มั่นคง และมาตรฐานอาชีพ พร้อมที่จะเป็นสะพานในการเชื่อม Soft Power ไทยสู่เวทีโลก และหมอลำเองก็พร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน Soft Power ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยค่ะ
ดูเหมือนว่าการมีใบเซอร์การันตีอาชีพหมอลำจะสร้างโอกาสและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะคะ และนี่คงจะเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพหมอลำให้ก้าวหน้า และเป็นที่ยอมรับในสังคมมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของพึ่งและรายการที่นี่มืออาชีพแล้วค่ะ แต่ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพยังคงพร้อมที่จะผลักดันทุกอาชีพตามมาตรฐานวิชาชีพสากลอยู่นะคะ โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ